นาธิปไตยประชาธิปไตยผมได้อธิบายฐานเชิงอำนาจธนาธิปไตยพลาธิปไตยและก็ธรรมาธิปไตย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับ เราลองดูประวัติศาสตร์โลกมนุษย์สิครับถ้าใช้หลักคิดของผมในการอธิบาย เราเห็นในประวัติศาสตร์ มี6ช่องตัดกัน บางครั้งเป็นเอกาธิปไตยที่ใช้ธนาธิปไตยเป็นฐาน มีไหมครับ สังคมที่ นำอยู่ ให้อำนาจคนคนเดียว เอกาธิปไตย แต่ใช้ ฐานการเงิน เป็นที่มาแห่งอำนาจอย่างแท้จริง เราได้เห็นสังคมอย่างนี้ ในโลกมนุษย์บ่อยๆเช่น จินซีฮ่องเต้ ในจีนท่านรู้ไหมเวลาสร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ยเข้าเงินมาจากไหน สร้างลอตเตอรี่ เก็บเงินจากคนเล่นลอตเตอรี่มาสร้างกำแพงเมืองจีน ผมยกตัวอย่างอันนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า เอกาธิปไตยด้วยฐานธนาธิปไตยได้เกิดแล้วตลอดประวัติศาสตร์ นี่คือตัวอย่างที่จีนยุคนั้น หรือฝรั่งเศส ในยุคปี 1,500 กว่าคศ 1,500 กว่า ต้องการใช้เงินจำนวนมากผู้มีอำนาจ สร้างลอตเตอรี่ขึ้นมาอีกเหมือนกัน เพื่อจะเก็บเงินจากประชาชนคนจนเพื่อจะมาเป็นฐานเงินในการสร้าง อำนาจ ที่อิตาลีเมืองฟลอเรนซ์ 1539 คศ ใช้ลอตเตอรี่นำในการได้เงินจากประชาชนมา เพื่อจะสามารถทำให้ผู้นำได้มีอำนาจสามารถใช้เงินเป็นใหญ่ธนาธิปไตยที่เป็นฐานเอกาธิปไตยได้เกิด เป็นระยะระยะในสังคมโลกมนุษย์แล้ว เกิดมาโดยตลอด ถ้าเราไปดูต่อไปมีไหมคณาธิปไตยที่ใช้ฐานธนาธิปไตยเป็นฐาน เกิดมาตลอดครับ เกิดมาตลอดในโลกมนุษย์ เมื่อมีคนกลุ่มใหญ่คณะหนึ่ง นำแต่ใช้เงินเป็นฐาน ในการจะสร้างอำนาจ เพื่อได้มาซึ่งอำนาจ ทางอธิปไตย เห็นตัวอย่างชัดเจน ที่เราสามารถ ที่จะดูตัวอย่างได้ ประเทศไทยในยุคการเมืองที่ผ่านมาใช่ คณาธิปไตยไหมครับอำนาจอยู่กับคณะบุคคลอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้นแหละวนกันอยู่แค่นี้ไม่ไปไหนเลย65 ล้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมีคนอยู่กลุ่มจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่มีอำนาจจริง และฐานมาจากการเงินใช่ไหม พรรคทุกพรรคเนี่ยเจ้าของพรรคมีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละตัวจริงเสียงจริงเจ้าของพรรคแล้วมันมีไม่กี่พรรคในเมืองไทยมีเจ้าของทุกพรรคเอ่ยชื่อได้ไหม ถ้าเอ่ยชื่อพรรครู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของพรรค สมาชิกเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเป็นคณะบุคคลที่มีอำนาจจริงและฐานที่ทำให้มีอำนาจเกิดจากอะไร เกิดจากเอาเงินมาใส่พรรคใช่ไหม ใครจ่ายเงินในพรรคก็คนนั้นเลยเป็นใหญ่ในพรรคถูกไหม พรรครัฐบาลมีไหมหรือเห็นหน้าไหมใครเป็นคนจ่าย นึกหน้าออกไหมใครจ่าย นึกหน้าออกพรรคฝ่ายค้านไหมใครเป็นคนจ่าย นี่ไงธนาธิปไตยเป็นฐานคณาธิปไตยเกิดในประเทศไทยให้เราเห็นชัดๆ เห็นตัวอย่างไหมประชาธิปไตยที่ใช้ฐานเงินเป็นใหญ่ ประชาธิปไตยที่มีธนาธิปไตยเป็นฐานอำนาจ อเมริกาไง ต้องการสมัครผู้สมัครประธานาธิบดีอเมริกาทุกครั้งปริมาณเงินของคนที่สามารถหาเงินได้เยอะสุด จะมาจากแหล่งต่างๆหลากแหล่งรวมกันบริษัทยักษ์ใหญ่ขายบุหรี่มาโบโรขายเหล้าไอ้โน่นขายอาวุธที่นี่ ผู้สมัครที่ไม่ได้เงินเยอะพอไม่มีทางชนะ อเมริกาคือตัวอย่างประชาธิปไตยด้วยฐานธนาธิปไตยอย่างชัดเจน ผมไปเรียนหนังสือมัธยมที่อเมริกาผมเรียน ตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยม ว่าระบบมันเป็นยังไงมันก็เห็นอยู่ว่าประชาธิปไตย ที่ธนาธิปไตยเป็นฐานมันเกิดอะไรขึ้น เรามาดูถึงระบบ ตะกี้บอกธนาธิปไตยเป็นฐานเอกาธิปไตยทีนี้ที่มีพลาธิปไตยเป็นฐาน มีไหมในโลกนี้ ใช้กำลัง ไม่ว่ากำลังทางด้านไหน กำลังทางทหาร กำลังอาวุธกำลังกฎหมาย ใช้กำลังที่เป็นฐานให้เกิดอำนาจเยอะแยะฮิตเลอร์ มุสโสลินีอย่างอิตาลี ไล่ไปสิครับทีละประเทศ ซัดดัมฮุสเซน แห่งอิรักใช่ไหม พลาธิปไตยพรรคบาสที่สามารถมีพลังและกวาดล้าง คนที่เป็นศัตรูตายกันเป็นมหาศาลเลยเพื่ออำนาจอยู่ในมือเอกาธิปไตยอย่างซัดดัมเป็นต้น ไล่ไปอีกได้เยอะในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ ใช้กำลังอำนาจทางทหารเป็นต้นไล่มาถึงระบบ คณาธิปไตยที่มีฐานพลาธิปไตย เห็นไหมครับ จีนก็คือตัวอย่างหนึ่ง โพลิตบิวโร9คนเป็นคณาธิปไตยมีฐานกำลังมาจากการปฏิวัติจีน ซึ่งสามารถยึดอำนาจประเทศได้ด้วยกำลังรบทางทหารเปลี่ยนระบบการปกครองด้วยอำนาจทหาร ใช่ไหมพม่าใช่ไหม ที่สามารถยึดครองเป็นคณะ ผู้นำพม่าอยู่ที่เป็นทหาร แล้วสามารถได้อำนาจเป็นคณะ ที่ปกครองพม่าอยู่วันนี้ นี่ก็คือตัวอย่างชัดเจนคณาธิปไตยที่มีฐานทาง อำนาจหรือตอนเมืองไทยปฏิวัติ ใช่ไหมที่คณาธิปไตยอยู่ด้วยฐานพลาธิปไตย เดินต่อไปก็จะเริ่มเห็นไปทางนี้ว่า มีไหม ประชาธิปไตยที่มีฐาน ของการใช้ พลาธิปไตย ใช้กำลัง เป็นฐานรองรับ ประชาธิปไตย เราเห็นชัดเจน มีระบบการเลือกตั้ง แต่ใช้กำลังเช่นกฎหมาย เข้าย่ำยีคู่แข่ง ใช้กำลังทางทหาร เข้าย่ำยี คู่แข่ง อัฟกานิสถานมีการเลือกตั้งถูกต้องตามหลักประชาธิปไตยทุกประการ แต่สามารถเปลี่ยนอัฟกานิสถานด้วยอะไรคือกำลังทหารเข้ายึดโดยกำลังทหารของ สหประชาชาติตามมาด้วยตอนแรกเป็นทหารอเมริกัน ใช่หรือไม่นี่คือพลาธิปไตย ประชาธิปไตยที่อยู่ฐานพลาธิปไตย เห็นชัดเจน นี่คือระบบตัวอย่างที่เราเห็น เราไล่ไปดูได้ เป็นยุคแล้วยุคเล่ายุคแล้วยุคเล่า เราไล่กลับมาดูถึง ประเทศซึ่งธนาธิปไตยเอกาธิปไตยที่มีธนาธิปไตยเอกาธิปไตยที่มีพลาธิปไตย แต่สมมติถ้าเรากลับมาที่ระบบ ธรรมาธิปไตย ถ้าธรรมาธิปไตยมาอยู่มาสนับสนุนเอกาธิปไตยเกิดอะไรขึ้น มีผู้นำหนึ่งคนที่เป็นคนดีมีธรรม เกิดแล้วในประวัติศาสตร์ ผู้นำซึ่งเสียสละตัวเองมีคุณงามความดี เสียสละไม่โกงจริงใจดูแลประชาชนอย่างดีมีตลอดยุค ระบบ ที่เราได้เห็นตัวอย่างทศพิธราชธรรมของสมบูรณาญาสิทธิราชก็เป็นตัวอย่างอันดีของราชาธิปไตยคือเอกาธิปไตยที่อยู่ด้วยฐานอำนาจมาจากธรรมาธิปไตยเพราะประพฤติในธรรม พระมหากษัตริย์ในระบบ ทศพิธราชธรรมเมื่อเดินตามนั้น มีแนวโน้มเป็นธรรมาธิปไตยที่สนับสนุนการใช้อำนาจอธิปไตยผ่านระบบ คนที่ถืออำนาจ นี่คือตัวอย่างชัดเจนที่เราเห็นได้ถ้าสังคมไหน แม้ไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ได้ เอกาธิปไตยที่มีธรรมาธิปไตยเป็นฐานอาจจะดีกว่าประชาธิปไตยที่มีธนาธิปไตยพลาธิปไตยเป็นฐานก็ได้ เราจึงไม่ควรที่จะมองอะไรที่ขาดความชัดเจน ถ้าเราเดินต่อไปคณาธิปไตยที่มี คณะบุคคลแต่ฐานอำนาจมาจากธรรมาธิปไตยมีไหม เราเห็นตัวอย่าง ในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ ประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ จารึกให้เราเห็นตัวอย่าง